ป๊าดวันนี้เพี้ยวบ้านครับพี่น้องจ๋าเพี้ยวหญ้าข้างบ้านป๊าดโธ่สุดยอด พอแล้วเนี่ย โอ้ตะขาบตัวเบ้อเลยพี่น้องจ๋านี่โอ้โหถ้าโดนเข้าไปนะ อืมเสือน้อยทั้งคืนทั้งวันไม่ได้นอนบางคนตายเลยเนอะตุยอ่ะตุยอ่ะโอ้ยขอบอกนี่โอ้โหเธอ และแมงป่องอีกสองตัวยังยังไม่ยังไม่เสร็จศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารพี่น้องจ๋าเพราะว่ายังเพี้ยวบ่เสร็จเตี้ยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะเนี่ยโอ้โหแมงเวาก็มีนี่นี่นี่แมงเวาน้อยโอ้โหนี่โดโอ้โหพอแล้วเนี่ยอ๋อนี่พวกเธอนี่สุดยอดน่ากลัวพวกเธอเมื่อวานนี้เอาไปปล่อยดอยสะเก็ดวันนี้พวกเธอจะไปที่ไหนก็บอกฮูดูว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าจะทำเธอกลับคืนสู่ป่านะจ๊ะตามนั้นพวกตะขาบและก็แมงป่องน้อยแมงเวาแมงเวานะจ๊ะขอบอกส่วนนี้นะเหรอ <laughs> ผลงานกับการเพี้ยวหญ้าพี่น้องจ๋าขบกซับหน้าอืมด้ามมันอะฟาดป๊าบโอ้ยโยนหินไปแล้วไปโดนหัวขบกแล้วก็ด้ามมันก็ฟื้นขึ้นมาปุ๊บลุกมาดีดปากโอ้ยเจ็บอ่ะโอ้โหตุยไม่ตุยนะแต่ว่าบวมอ่ะตุยตุยอืม